มา บางละจันคืนพระจันทร์งามเด่นเอาไม่ใช่ เอาไปหลอมเราก็จะได้เหล็กมา เราสามารถทำได้ทั้ง ถ่าน ทำได้ทั้งถ่านหินถ่าน ถ่านไม้นะแต่จะทำถ่านไม้เพราะมันหาทรัพยากรได้ง่ายกว่า เนี่ย หาง่ายๆเลยใกล้บ้านด้วย ก่อนอื่นต้องไปคราฟฟิ่งก่อนนะ โอเคแล้วก็ wooden stick ทำเป็นขวาน โอ้ย เร็วขึ้นอย่าง มาก เออแล้วจะทำไมทำไมไม่ทำเหล็กวะ ช่างมันทำใช้พัง เอาแค่นี้ก่อนมาทำ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเคเอาเตียงนอนมาปั๊บเงี้ย หลับก่อน ตื่นมาจะได้เจอเช้าสดใส อืมได้ละ เอามาบวกกับ wooden stick ก็จะได้สี่อัน แบบแบบแบบ แบบเอาใช้ว่าเอามาเอ๊ะ เอาไอ้นี่เดี๋ยว ไปตัดต้นไม้เพิ่มดีกว่า นะ เอ้ย ได้ขวานเงินมาแล้ว ไปขุดต้นไม้ เอ้ย ตีต้นไม้ โคตรเร็วเลย เร็วอย่างใจสั่งเลย เร็วโคตรพ่อ เราจะสอนวิธีการคราฟการเผาสิ่งต่างๆ โอเค เผาได้แล้วนะฮะ แล้วก็เอานี่มาเผา แล้วก็จะได้เหล็กมา แล้วก็เอาไปคราฟเป็นหมวกอะไรพวกนี้ฮะ โอ้ต้องได้สักห้าอันไปขุดแร่ต่อ ได้ต้นไม้มาเยอะอีกแล้ว เอามาปลูก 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 มาปลูก นี่ ขุดเล่นแม่งเลย ไม่น่าทำเลย เดี๋ยวกูเดินออกจากบ้านไม่ได้ แล้วก็โต๊ะ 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 ฮิ ฮิ แล้วก็โต๊ะ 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 คือคือมาวัน แล้วก็โต๊ะ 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 นี่ สัตว์ของแท้ ของแท้ วิ่งก่อน วิ่ง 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 And you go run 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 อ่า อย่า เฮ้ยไปเอาไฟดีกว่าวะ เอาไฟมาอันหนึ่งเด้ไฟไหนอ่ะ โอเค ได้เหล็กมาสี่อัน ฆ่าไปนี่กัน โอเค เอยะ อ่ะเดี๋ยว